เอาหนัง
วัดหายสบายดีพ่อแม่พี่น้องโป่งป่ายสู้ขู่สุคน มาพบพ่อกันอีกแล้วกับบ่าวเล่าบุญดำ Channel <laughs> มาพบพ่อกันเมื่อนี้ก็เป็นเวลากับสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะเจ้าเนาะก็เป็นเวลาห้าโมงแลง
ผู้จำ
<coughs> แต่บรรยากาศ
เจ็ดดูสิ
อ่าบรรยากาศกระทงให้ทุ่งหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบพ่อกันอีกแล้วเนาะเส้นเก่าเส้นเคย
ลิดปืนได้ลุงดำเหรอ
กับไอ้คนทุกข์ยากหายปากกำกินมันมก ขั้นบ่กินมันมก ปากคือสิบดำจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ
ปากไม่ไม่เอา
นะมาพบกกันเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สิเอา เมนูหนังเข้มเนาะพี่น้องเนาะมาฝากพี่ฝากน้อง ก็พร้อมลูกหลานเนาะ หลานๆมากินน้ำพี่น้องเลยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศดีดีอันผักแก้มมื้อนี้ก็จะเป็นอันผักลวกเนาะเฮ้ย
ว้าว หาให้ค่อยผมเด้อ
เฮ้ย โอ้โห โอ้หลานเอาไปละอันนึง อันนี้ก็จะเป็นผัก
ยังก็ไม่ค่อยเลย
ยอดมันต้นแล้วก็ผักกระถินแล้วก็ใบนางเลิศ
เกม
ดอกแคพี่น้องตามฤดูกาลดอกแคขาวนะเจ้าเนาะ
เบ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 
อ่ะพี่น้อง
เบ
บ่เป็นการเสียเวลามาแซ่บๆน้ำกันเลย
โอ้ค่อยออกเลยเดี๋ยวลุงแถบค่อยสั่งเจ้า
บ่มีข้าวเหนียว
เข้ม
โอ้โห พากันออกกันเบิดละมาเข้าเว้ยเว้ย เฮ้ย นี่พี่น้อง
หาค่อยก่อนหาค่อยก่อนหาค่อยก่อน
อันนี้เฮา เฮากับจี จีก้อนมาทุบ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 เนาะ แล้วก็ออก
เขาขึ้นไปวะ
หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
มันคือกัดได้วะเออ
คำแรก คำใหญ่ๆเด๊ะๆ
ควายมันกินแล้วกัดหมดได้ หาข้าวคั่วกินแม่หาใครกินแม่ อย่า
เอามา
ถ้าบอกเอาต้นนี้เอาต้นน้อยตอนจะบีให้ค่อยต้นนี้ตอนให้ค่อยยังกัดบ่ได้ค่อยเก่งเข้ม นะฮะ มา เจ๊แซ่บเหรอ ชิมได้เหรอ
เข้าท่าเลย หนังเข้มก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะพี่น้องเนาะ
แข็ง อาหารพื้นบ้านพื้นเมือง
ที่ ชาวบ้านเฮาก็นิยมพากันกิน บอกว่าสิเป็นเอาไปเฮ็ดอัน
น้ำเค็ม
ใส่ออม ออมบอนหรือว่าออมขี้เหล็ก หรือเอาไปก้อย
ไปแล้ว แบบลง
เฮ็ดแนวใดก็ตามแต่เนาะ แต่ยังมีความแซ่บคือเก่าพี่น้อง
โถ
อืม บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
อืมให้ให้หมักเป่าอันนั้นนี่ค่อยเนี่ยนะเบิ้ลเป่าเสียงดังนี่นี่นี่
อื ม อืม อืม
แข็ง เออเที่ยวไปเจ็บเจ็บ
บรรยากาศบ้านนอกกะ
เผ็ด
ที่ได้บรรยากาศไปสิน้องจ้องให้พี่ให้น้องรับชมเนาะ
มีบรรยากาศดีแต่หลาน
อืม
บ่ให้มันกินข้าวเหนียวค่ะ เผ็ด
อืม อืม ที่ได้บุมีข้าวเหนียว
พี่น้องเอ้ย
เอาข้าวเหนียวมาคักแล้ว
ใช่แต่บ่มีน้ำ อืมนี่แหละ อันนั้นไงหนังข้าข้อค่อยๆยำหนังไปอีกจังลง
อืม
เสียดายมันไม่หาเลย
อ่า
แจ้
ตอนนึงนี่
จ้า
จะยำได้ประมาณชั่วโมงนึงพี่น้องไง มันจะนานละลายเนาะ
เอ้ยใช่ไปกันหนู ใช่จุเจือนแม่เฮ้ย
แก้วไม่นี่ก็จะเป็นแก้วประเดะ
เจอประเด็กปลา
อืม อืมอืม
งำเนื้อหาชั่วโมง
<laughs> ปานนั้นเลยเหรอ
เออ งำใหญ่งำงำงำใหญ่สิบแปดนาฬิกา
แก้มแก้มพักไปพร้อม
เออ
อืม อืม
ไปชิฮอตห้าโมง
อืมหืม
ลุงทำยังหมด ยังบ่ฮอสิบเจ็ด ยังห้าสิบเจ็ดนาฬิกาก็ มันเป็นพี่น้องแบบ
อือหือ
อือหือ อือหือ เอ้ยหนึ่ง อือ
น้องซา มาเข้ากล้องไหม <laughs> บ่เห็นนะ น้องซาพี่น้องน่ารักหลานสาว
เอาพี่ ไป ไปจ้ะเนี่ยโอ้จะกง
พากันไปใส่แล้วฮะ
ฮะ มากินน้ำ
ไป โอ้
ไม่ปะคะ
อืม
มากินน้ำก็ได้ได้จังมา มากินน้ำก็ได้
<laughs> อืม
ควายไปเยอะเดียว
อืม อืมขาดข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย อืม ยังเข้ม <coughs> เรียกพี่น้อง แต่ ต้องใช้ ต้องใช้เวลา ในการย่ำ รอบหน้าจะ เฮ็ดเมนู เฮ็ดเมนู ก้อย ก้อยก็แซ่บ รอบหน้าจะ ก้อยให้พี่ให้น้องรับชมเนาะคำใหญ่ๆเด๊ะๆพี่น้อง อืม เสียดาย ข้าวเหนียว บ่มี อืม เดะๆ อืม ต้องใช้เวลาในการย่ำ แน่หน่อยนึงนะเจ้านะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะเจ้านะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม บาลาโหใส่ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจ้าสบายดี